ถ้าจะมองหาสกูตเตอร์พรีเมียมไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ ที่มีความทันสมัย เท่ โดดเด่น ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่อย่างมีชั้นเชิง และยังเป็น gadget ชั้นดีอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็ในเวลานี้ต้อง Vespa Sprint S150 i-Get ABS TFT ไม่ใช่คันนี้ครับ คันนี้ครับ สวัสดีครับ ผมเก่ง Motor Emotion แล้ววันนี้เราอยู่กับ Vespa Sprint S150 i-Get ABS TFT รถสกูตเตอร์สปอร์ตพรีเมียมรุ่นล่าสุดของ Vespa เมื่อพูดถึง Sprint นะครับ ก็ต้องนึกถึงความสปอร์ต และเมื่อมีรหัส S มาต่อท้ายก็ยิ่งบ่งบอกความเหนือชั้นขึ้นไปอีกขั้น เริ่มจากเรือนไมล์ TFT Full Color นะครับขนาด 4.3 นิ้ว ซึ่งเป็นครั้งแรกที่อยู่ใน Sprint นะครับหน้าจอเรือนไมล์นี้ก็จะบอกข้อมูลต่างๆ เป็นแบบ Full Digital เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกา ความเร็ว ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง อุณหภูมิความร้อนต่างๆนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีบอกสัญลักษณ์ของระบบอัจฉริยะที่ชื่อว่า Vespa Mia ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟน เชื่อมต่อหมวกกันน็อกตัวระบบนำทาง ซึ่งระบบอัจฉริยะ Vespa Mia จะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนโดยผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Vespa นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้จะสามารถโหลดใช้ได้ทั้งระบบ iOS หรือ Android นะครับ เมื่อเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ ระบบ Vespa Mia จะมีความสามารถหลากหลายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการรับหรือปฏิเสธสายเข้า โชว์เบอร์ที่โทรเข้ามา แสดงสายที่ไม่ได้รับ แจ้งข้อความเข้า รวมถึงสั่งฟังเพลงจากมือถือได้ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือมีระบบนำทาง Navigator ผ่าน pictogram นะครับ จะแสดงผลผ่านหน้าจอ TFT และถ้าใครมีหมวกกันน็อกที่ติดบลูทูธไว้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถนำมาเชื่อมต่อ และใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างสะดวกมากขึ้น การดีไซน์ Vespa Sprint S150 i-Get ABS TFT จะเป็นการ transformation 2 เฉดสีเข้าด้วยกันนะครับ คือสีบรอนซ์ Bronzo Antico กับสีดำด้าน Nero Opaco ครับ อย่างคันที่อยู่กับเรานี่นะครับ ก็จะเป็นสีบรอนซ์ Bronzo Antico นะครับ ก็จะมีสีดำด้าน Nero Opaco นะครับผสานผสมอยู่ในหลาย ๆ ชิ้นส่วนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นกรอบไฟหน้า กรอบไฟท้าย บังแต่คิ้วขอบด้านหน้านะครับ แล้วก็ล้อแม็กรวมถึงสติกเกอร์กราฟิกข้างรถ ในส่วนของคันที่เป็นสีดำด้าน Nero Opaco นะครับก็จะมีสีบรอนซ์ Bronzo Antico เข้าไปสลับตามตำแหน่งที่ผมได้พูดไปเช่นเดียวกันครับ แต่สิ่งที่เหมือนกันทั้ง 2 เฉดสีนั่นก็คือเบาะนั่งจะเป็นหนังสีดำมีลวดลาย diamond shape นะครับซึ่งตัวเบาะเนี่ยจะออกแบบให้รองรับกับสรีระทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนนั่งขี่และซ้อนได้อย่างสบายทั้ง 2 ตำแหน่งครับ สมรรถนะอันยอดเยี่ยมก็ต้องมาจากเครื่องยนต์ i-Get ขนาด 154.8 cc อัตโนมัติ CVT นะครับที่ตอบสนองได้อย่างสนุกคล่องตัวและมีความประหยัดด้วยนะครับด้วยการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องและยาวนานของ Vespa นะครับเครื่องยนต์ลูกนี้จึงมีความทนทาน และมีการดูแลรักษาง่ายตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองอย่างแท้จริง มั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยระบบเบรก ABS ที่ติดตั้งให้มาเป็นมาตรฐาน Vespa Sprint S150 i-Get ABS TFT สีบรอนซ์ Bronzo Antico จะมีราคาที่ 148,900 บาท และสำหรับสีดำด้าน Nero Opaco จะมีราคาอยู่ที่ 149,900 บาท โดยราคานี้จะเป็นราคา on the road price แล้วนะครับ คือรวมภาษีพรบค่าจดทะเบียน และประกันรถหายแล้ว นอกจากนี้นะครับยังมี Welcome Kit ให้สำหรับทุกคันเลยครับ ที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับสำหรับผู้ที่จองซื้อ 500 คนแรกนะครับจะได้รับของพิเศษพรีเมียมมากกว่านั้นนะครับ300 ท่านแรกนะครับจาก 500 คนก็จะได้รับชิลสั้นสี smoke นะครับพร้อมด้วยลำโพง Harman Kardon รุ่น Neo ไปอีกนะครับผมสำหรับ 200 ท่านถัดมานะครับก็จะได้ชิลสั้นสี smoke เช่นเดียวกันนะครับสำหรับข้อมูลต่างๆ หรือท่านที่สงสัยอะไรนะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามที่ Line @VespaThailand เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงตัวแทนจำหน่าย Vespa ทั่วประเทศนะครับใช้ชีวิตสไตล์สปอร์ตให้สุดขั้นเหนือระดับอย่างมีชั้นเชิงกว่าใคร ไปกับ Vespa Sprint S150 i-Get ABS TFT ครับ